อันนี้ล้างก่อนใช่ไหม
รู้บ้างไหม
อืม จะเช็ดเองไหมหรือ
ว่าทำอะไร
ต้องเช็ดเองนะฮะ
อยากโดนเช็ด
ในวันที่เธอนั้นเข้ามา มีผ้าก๊อซ
เปลี่ยนคนใน
มี
ต้องแสบแน่เลยเว้ย
อยากได้ตัวเนี้ย
อย่างแสบเขาบอก
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
แสบมากเหรอ
แสบมาก
เออ
แสบมากก็ดีแล้วครับมันฆ่าเชื้อโรค
กดลงไปเลยต้น
โอ๊ย
เอ๊ะ
ลูกผู้ชายต้องทน
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ยังไม่ได้จิ้ม
โอ้โหขนาด
มันกัดมา
มันแสบ
ดู
ขนาดพี่อิงอะโดนแค่นิดเดียวพี่อิงร้องจากเลย
โอ๊ย
เป็นด้านกระดาษแล้วใช้ได้กิน
โคตรแสบเลยพี่ อุ้ยโคตรแสบแสบมาก
พูดซ้ำอีกรอบ
โอ๊ย
พอแล้วต้นพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว มีผ้าเช็ดแล้วป่ะ